ถูกทำถูกกระทำ สิ่งที่ถูกกระทำชื่อว่ากรรม หรือการกระทำก็แปลว่ากรรม หรือ กรรมะนี้แปลว่าเหตุ หมายถึงสิ่งที่จะให้ผล กรรมะนี้เนี่ย สิ่งที่จะให้ผล แปลว่าสิ่งที่ถูกทำก็ได้แปลว่าการกระทำก็ได้หรือแปลว่าสิ่งที่จะส่งผลหรือสิ่งที่จะให้ผลก็ได้ โดยความหมายรากศัพท์มาจากกะระธาตุที่แปลว่ากระทำ กะระ กะระ กะระที่มีความหมายตรงกับคำว่ากรนั่นนะกรแปลว่ามือเนี่ยแปลว่า อวัยวะที่ใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ รู้ความหมายของกรรมศัพท์แล้วทีนี้เราจะมาจำแนกวิภัตติเอากรรมศัพท์มา จำแนกวิภัตติเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ต่อไปเราจะมาดูตามลำดับนะปฐมาวิภัตติกัมมังกัมมากัมมานิ เอางี้ละกันลองเทียบกับตารางจิตตะ แล้วค่อยดูว่าตัวไหนที่แตกต่าง กว่าสายตามองฝ่ายพหูพจน์ไม่แตกต่างเลย เท่ากันเลยพหูพจน์ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เอกพจน์กัมมังกัมมะกัมมังปฐมาอารัปนทุติยาก็ไม่ต่างกัน จะมาต่างก็คือในตติยาวิภัตติเป็นต้นไป ตติยาถึงสัตตมี ห้าวิภัตตินี้ต่างทุกตัวฝ่ายเอกพจน์เนี่ย จิตตะมีเพียงรูปเดียวคือจิตเตนะดังนั้นตัวไหนที่มีรูปว่ากัมเมนะนั่นคือเหมือนเดิม ตัวที่ไม่ใช่กัมเมนะนั้นคือตัวใหม่ขีดเส้นใต้เลยคือกัมมุนาและกัมมนา ขีดเส้นใต้ไว้นี้แหละเราจะทำตัวที่แตกต่างเนี่ย เป็นวิธีใหม่ กัมมุนาและกัมมนาขีดเส้นใต้สองตัว กัมเมนะไม่ต้องขีดเหมือนเดิม จตุถีกัมมุโน ขีดเส้นใต้กัมมุโนส่วนกัมมัสสะเหมือนเดิม ปัญจมีกัมมุนาที่แตกต่างขีดเส้นใต้กัมมุนาส่วนกัมมากัมมัมหากัมมสมานั้นเหมือนเดิม ฉัตถีก็เหมือนเดิมเหมือนจตุถีคือกัมมุโนเป็นตัวใหม่กัมมัสสะเป็นตัวเดิม สัตตมี กัมมะนิเป็นตัวใหม่กัมเมกัมมัมหิกัมมัสมิงเป็นตัวเดิม รู้แล้วตอนนี้ตัวใหม่กี่ตัว ตติยาสองตัวจตุถีหนึ่งตัว ปัญจมีหนึ่งตัวฉัตถีหนึ่งตัวและสัตตมีอีกหนึ่งตัวเป็นหกตัว มีรูปใหม่ที่เราจะต้องทำวันนี้หกรูปในกรรมศัพท์รูปอื่นนอกจากนี้ให้ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมไปดูว่าเหมือนเดิมไหนเหมือนเดิมจิตตะพอไปถึงจิตตะเหมือนเดิมไหนเหมือนปุริสะ ถ้าใครเขียนเอาไว้ต่อกันมาเรื่อยๆนี่เป็นลูกโซ่เลยตอนเนี้ย เราได้ตัวขีดเส้นใต้แล้วนะมาดูตารางทั้งหมดก่อนนะปฐมากัมมังกัมมากัมมานิ อาลปนะกัมมะกัมมากัมมานิ ทุติยากัมมังกัมเมกัมมานิตติยากัมมุนากัมมนากัมเมนะกัมเมหิกัมเมภิจตุถีกัมมุโนกัมมัสสะกัมมานัง ปัญจมีกัมมุนากัมมากัมมมหากัมมัสมากัมเมหิกัมเมภิฉัตถีกัมมุโนกัมมัสสะกัมมานังสัตตมีกัมมะนิกัมเมกัมมัมมหิกัมมัสมิงกัมเมสุ ต่อไปเราจะทำตัวรูปตัวที่ให้ขีดเส้นใต้ไว้ กัมมุนาก่อนเลย กัมมุนา แยกออกมาแล้วจะเป็นกัมมะกับนาวิพัต นาก็ยังคงเป็นนาแต่สระอะที่มะกลายไปเป็นสระอุ เราก็บอกง่ายๆว่าอาเทศอะเป็นอุ หรือไม่มีคำว่าอาเทศก็อะเป็นอุเท่านั้นก็พอ เท่านี้เองนะวิธีเดียวอะเป็นอุก็สำเร็จเป็นกัมมุนาแล้วส่วนกัมมนานั้นเป็นตัวใหม่ก็จริงแต่ว่าไม่ทำอะไรเลย คือกัมมะบวกนาวิพัตก็เป็นกัมมนาเลย เพราะปกติอะกลางรันเนี่ยนามันจะเป็นเอนะเป็นเอนะตลอดแต่นาเป็นนาเฉยๆเนี่ยยังไม่พบ ก็เลยได้รูปเป็นกัมมนาถือว่าเป็นตัวแปลก แต่ไม่มีวิธีทำอะไรเลย นะกัมมะกับนาก็เป็นกัมมนา ส่วนกัมเมนะนาเป็นเอนะรู้แล้ว จตุถีกัมมุโนฉัตถีกัมมุโนสองตัวนี้ทำพร้อมกันเพราะสวิพัตเหมือนกัน วิธีคือ อะเป็นอุ สะเป็นโนซึ่งสะเป็นโนเราเคยทำมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ปุงลิงเลยสะเป็นโนเนี่ยแรกสุดย้อนขึ้นไปดูซิว่าตัวไหนสะเป็นโน อีกางรัน ปุงลิง ย้อนไปดูเลยหน้า43เราเคยทำมานานแล้วแต่ว่าทำเป็นระยะมาเรื่อยนะ ตั้งตัวแรกที่สะเป็นโนคืออีกางรันปุงลิงหน้า43อักขิศัพท์ อักขิศัพท์หน้า43ย้อนขึ้นไปดูนะ อักขิโน ศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอีอีอูอูสะจะเป็นโนนี่คือกติกาภาพรวมของสะวิพัต หลังจากอีอีอูอูกลางรันในปุงลิงและณปุงสกลิงเอาจดไว้บันทึกหมายเหตุเอาไว้ หลังจากอี อี อูอูกลางรัน ในปุงลิงและณปุงสกลิง หลังจากอีอีอูอูกลางรัน ในปุงลิงและณปุงสกลิง ให้อาเทศะเป็นโน ให้อาเทศะเป็นโน เหมือนกันเลยครับ นะเพศสะเป็นโน นี่คือภาพรวมของสวิภัตนะแต่มีข้อสงสัยอยู่ว่ารูปว่ากัมมะนี้มันไม่ใช่อุการันอีอีอุอูการันมันเป็นอาการัน เมื่อต้องการจะสะเป็นโนก็ต้องให้ สระอะที่มะเป็นสระอุเห็นไหม มันก็เหมือนกับอุแล้วตอนนี้เพราะเหมือนอุก็สะเป็นโนได้ ดังนั้นรูปกัมมุโนจึงบอกว่าอะเป็นอุก่อน นะถ้าอะไม่เป็นอุก่อนสะก็ไม่เป็นโน ตอบดีครับแต่คำตอบง่ายครับเพราะบาลีไม่มีใช้ครับอะเป็นอี ที่ท่านทำนี้ทำให้ตรงกับบาลีไงครับ ต่อไปกัมมุนาในปัญจมี เคยทำแล้วสมาเป็นนาเนี่ยเคยทำมาแล้ว อะเป็นอุแล้วก็สมาเป็นนา อะเป็นอุสมาเป็นนา ตัวสุดท้ายกัมมะนิ กัมมะนิ สมิงเป็นนิเราเคยทำมาแล้วย้อนคืนไปดูได้เลยกัมมะนิสมิงเป็นนิตั้งแต่ครั้งแรก ทันดี ทันดีลองไปดูซิมีไหมทันดี หน้า44หน้า44เมื่อกี้43ตอนนี้ก็44หน้า44ทันดี สัตตมีวิภัตมิงรู้ว่าทันดินิเห็นไหม สมิงเป็นนิ นอกจากทันดีแล้วก็มีพวกกลุ่มพรหมศัพท์นะ พรหมศัพท์ก็เป็นพรหมนิอย่างนี้ก็มีนะ ดังนั้นสมิงเป็นนิเราเคยทำมาแล้ว ให้ขีดเส้นใต้ไว้ถือว่าเป็นวิธีใหม่ของนปุงสกลิง แม้จะบอกว่าเคยทำปุงลิงก็จริงแต่นี่คือนปุงสกลิง สมิงเป็นนิแล้วก็สำเร็จได้เลย ครบหมดแล้วตัวที่ใหม่ ตัวเก่าก็บอกว่าเหมือนเดิม ทีนี้ก็ไล่เปิดหาเอาเดิมอยู่ไหนของแต่ละคนนะ บางคนเดิมอาทิตย์แรก บางคนเดิมอาทิตย์ที่แล้ว เดิมไม่เท่ากันนะเดิมไหม ทีนี้ลองว่าพร้อมทั้งคำแปล กมฺมสัททปทมาลา ปฐมากัมมังกรรม กรรมเลยกรรมเลยกัมมากัมมานี้กรรมทั้งหลาย กรรมอลปนะกัมมะ ดูก่อนกรรมกัมมากัมมานิดูก่อนกรรมทั้งหลาย ทุติยา กัมมังซึ่งกรรม กัมเมกัมมานิซึ่งกรรมทั้งหลาย ตติยากัมมุนากัมมะนากัมเมนะ ด้วยกรรม กัมมุนาแปลว่าอะไรเมื่อกี้แปลว่า ด้วยกรรมโดยกาม ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งใช่ไหม ด้วยกรรมโดยกรรมหรือว่าด้วยการกระทำโดยการกระทำ กัมมุนาวสโลโหติวสโลแปลว่าเสื่อม แปลว่าต่ำแปลว่าถอยแปลว่าชั่ววสโลนี้เป็นคำที่วรรณะชั้นสูงไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์กษัตริย์แพทย์เขาด่าคนวรรณะศูทรและวรรณะจัณฑาลว่าวสโลวสโล เขาภาษาไทยเขาแปลตรงๆว่าถอย วสโลแปลว่าคนถอย วสโลโหติ เป็นคนถอยกัมมุนา โดยการกระทำหรือเพราะการกระทำ พรามโน เป็นพราหมณ์หรือว่าเป็นคนจำเริญ เป็นคนจำเริญ โหติพรามโนเป็นคนเจริญกัมมุนาเพราะการกระทำอีก จะเสื่อมก็เพราะการกระทำจะเจริญก็เพราะการกระทำ เพราะก่อนหน้านี้จะมีคำปฏิเสธว่าณชัจจาวสโลโหติณชัจจาโหติพรามโน เป็นคนเสื่อมเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ เป็นคนเจริญเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่แล้วก็จะมีคำรับรองว่ากัมมุนาวสโลโหติ เป็นคนเสื่อมเพราะการกระทำ กัมมุนาโหติพรามโนเป็นคนเจริญเพราะการกระทำ พรามโนในที่นี้แปลว่าผู้ประเสริฐก็ได้แปลว่าพราหมณ์ก็ได้แปลว่าภิกษุก็ได้แปลว่าพระอรหันต์ก็ได้ พรามณศัพท์ ถ้าแปลว่าเสื่อมก็ต้องแปลว่าคือตรงข้ามกันน่ะ ถ้าคำหนึ่งแปลว่าเสื่อมคำหนึ่งก็ต้องแปลว่าเจริญถ้าคำหนึ่งแปลว่าชั่วคำหนึ่งก็ต้องแปลว่าดี เป็นคนชั่วเพราะการกระทำเป็นคนดีเพราะการกระทำ โหติแปลว่าเป็น อยู่ที่คำแปล ก็แปลได้ทั้งสองก็ กัมมุนาเนี่ยมีสองวิภัตติคือตติยากับปัญจมีตติยาแปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีเมื่อกี้แปลว่าเพราะใช่ไหม ถ้าปัญจมีล่ะแต่จากกว่าเหตุแล้วก็ยังมีเพราะอีกด้วยนะ ดังนั้นเหตุเนี่ยนะในวิภัตติทั้งหมดจะมีเหตุอยู่3วิภัตติ เหตุที่ใช้ในวิภัตติความหมายของวิภัตติเนี่ยจะแปลว่าเหตุเนี่ยมีอยู่3วิภัตติ1ตติยา2ปัญจมีและ3สัตตมีสัตตมีก็แปลว่าในเพราะ ในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะ ทีนี้เขาว่าในเพราะด้วยทั้งสามเพราะเนี้ยแปลว่าเหตุ ดูต่อไปมาดูศัพท์จำแนกตามมีแค่สองคำเท่านั้นแหละคือถามะ แปลว่ากำลัง อัฏฐะแปลว่าทางไกล ถามะ ปุริสถามะปุริสถาเมนะ อย่างเช่นคนที่มีจิตมุ่งมั่นมากเนี่ยนะเขาจะมักจะใช้ว่าปุริสถาเมนะ เราจะทำด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยกำลังของบุรุษปุริสถามะ ถามะแปลว่ากำลังอัฏฐะแปลว่าทางไกลทำเหมือนกันนะ ถามังถามาถามานิ ถามุนาถามนาถาเมนะเหมือนกัน อัฏฐศัพท์ก็เหมือนกัน เท่านี้มีศัพท์จำแนกตามสองคำ จบอาการรันนปุงสกลิง